สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ภายหลังจากเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เสร็จสิ้นแล้ว ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับส่งเยี่ยมราษฎรที่พร้อมใจมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์จากจังหวัดเชียงใหม่และจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนอาทิชาวไทยใหญ่ชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงชนเผ่าคชินชนเผ่าลีซูชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวชนเผ่าลาหูชนเผ่าอาคาชนเผ่าม้งและกลุ่มชาติพันธุ์ราษฎรจิตอาสารวมถึงราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่และจากจังหวัดใกล้เคียงต่างพร้อมใจสวมเสื้อสีเหลืองโบกธงชาติธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสท ทุกคนเปล่งเสียงส่งพระเจริญถวายพระพรอย่างกึกก้องเพื่อแสดงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทย ตลอดสองข้างทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งแย้มพระสวนโบกพระหัตถ์ให้กับราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างทั่วถึงสร้างความปลาบปลื้มและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จิตอาสาพระราชทานคอยอำนวยความสะดวกและให้บริการประชาชนพร้อมกับมอบเจลล้างมือแอลกอฮอล์ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ได้พระราชทานอาหารกลางวันและอาหารเย็นแก่ผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระแสงราชสัตราประจำเมืองเชียงใหม่แก่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำไปเก็บรักษาไว้ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ กระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานการประชุมเสวนาวิชาการโครงการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปไอคอนสยาม Art and Cultural Space ไอคอนสยามทรงเป็นประธานการประชุมเสวนาวิชาการโครงการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระปรีชาสามารถด้านศิลปะการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงนำแนวคิดที่เป็นสากลสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดจากมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายและเป็นการประชาสัมพันธ์แนวโน้มทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยในวงการแฟชั่นให้เป็นที่ยอมรับ ปัจจุบันผ้าไทยสามารถนำไปออกแบบและตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายที่ทันสมัยสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันในทุกโอกาสเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ในงานมีนิทรรศการแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยและการเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงบรรยายในหัวข้อการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและแบ่งปันองค์ความรู้แก่กลุ่มผู้ประกอบการผ้าไทย
เราเห็น Trend Books ซึ่ง Trend Books หนึ่งเล่มเนี่ย มันมีมูลค่ามหาศาลมาก คือมันแพง แล้วก็มันเป็น global แล้วมันเป็น อะไรที่ที่เวลาเราหาทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของฝรั่งซะส่วนมาก คราวนี้ ด้วยช่วยประสบการณ์ ของการทำงานของท่านหญิงมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาชีพตัวเอง ไม่เว้นแต่ดูงานต่างประเทศทำงานการต่างประเทศทำงานต่างประเทศ หรือไป exhibition หรือว่าได้ร่วมงานต่างๆเนี่ย เราก็ถึงเราคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องเราต้องมีเขาเรียกอะไรอะ study books เป็นของตัวเอง เราควรจะมี trends เป็นของตัวเอง เราควรจะมี Thai identity เป็นของตัวเองสักทีหนึ่ง แล้วก็เป็นเป็นหนังสือที่ ไม่ได้ไม่ควรจะฉาบฉวย เป็นหนังสือที่ควรจะต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ในห้องเรียนทุกเล่ม อยู่ในอยู่ในสมุดของทุกคน อยู่ใน อยู่ในสายเลือดของทุกคนว่าโอเค เราควรจะรู้ว่าสีของประเทศเราเป็นยังไง textile เป็นยังไง หรือ motif ต่างๆเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราค่อยไป adapt หรือเราไป apply กับงานตัวเองได้อย่างไร รวมถึงว่าจริงๆแล้วบ้านเราก็มี seasonal ด้วย อันนี้คือ มันคือการตอบโจทย์ของหนังสือหนึ่งเล่ม
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทาน มอบให้ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนเฉลิมราชประชาอุทิศ ตำบลช้างซ้าย อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้ผู้แทนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์และมอบให้ราษฎรจำนวนทั้งสิ้น สี่พันสองร้อย ชุด คณะมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยยังได้ลงพื้นที่ตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรหมเพื่อมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียง และเดินทางไปยังวัดเลียบและโรงเรียนบ้านห้วยยูงเพื่อมอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยด้วย จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัย ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายอำเภอ โดยเฉพาะที่อำเภอพระพรหมเป็นอำเภอที่อยู่ตอนกลางของจังหวัด เป็นพื้นที่รับน้ำและเป็นทางน้ำไหลผ่าน จากเทือกเขาหลวงและแหล่งน้ำธรรมชาติ จากอำเภอลานสกาและร่อนพิบูล ที่ผ่านมาน้ำได้เข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตร ก่อนเข้าสู่ตัวเมืองเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช เมื่อน้ำระบายไม่ทันจึงเกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอพระพรหมและพื้นที่ใกล้เคียง ปัจจุบันปริมาณน้ำได้ลดลงแล้ว และหน่วยงานท้องถิ่นได้เข้าช่วยเหลือแล้ว
ปีเลย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขตห้าอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้นางนิลุบลลิ่มพงพันธ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยให้สามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้ ทรงห่วงใยและมีพระกระแสรับสั่งให้ติดตามสถานการณ์ให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นหลังน้ำลดให้ดูแลฟื้นฟูสุขภาพกายสุขภาพใจของราษฎร รวมทั้งประทานกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และหน่วยงานทุกภาคส่วนกับประทานอาหารสุนัขและแมวแก่สัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วย จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้กำลังแรงทำให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพื้นที่ประสบอุทกภัย สิบเจ็ด อำเภอ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบล แปดร้อยแปดสิบหก หมู่บ้าน พื้นที่การเกษตรเสียหายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ไร่ ปัจจุบันฝนหยุดตกแล้วสถานการณ์คลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำตาปีในบางพื้นที่ การให้ความช่วยเหลือที่ผ่านมามีการระดมสรรพกำลังเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์ยุทโธปกรณ์กำลังพลจากทุกภาคส่วนทั้งทหารตำรวจพลเรือนภาคเอกชนมูลนิธิอาสาสมัครและจิตอาสาพระราชทานช่วยเหลือด้วยการดำรงชีพเช่นอพยพผู้ประสบภัยทำความสะอาดบ้านเรือนแจกข้าวกล่องถุงยางชีพและน้ำดื่ม การได้รับพระราชทานความช่วยเหลือในวันนี้นับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ